ขอบคุณครับ
พร้อมจะบวช
ครับผม
การบวชพระเนี่ยมันยาก มันยากเวลาตาเห็นใจคิดเงี้ยตาเห็นหูได้ยินใจคิด แล้วก็ยังมีอะไรเข้ามากระทบหลายๆอย่าง กระทบข้างนอกนะ กระทบข้างนอกนะ ได้ยินเสียงแล้วรำคาญตาเห็นคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปนะคะรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะอารมณ์ที่มาเข้ามากระทบอยู่ในตัวเราเนี่ยตอนเป็นพระห้ามพูดกับใครเด็ดขาด
ครับ
ไม่ให้พูดเมื่อเช้าพี่คนนั้นนั่งอยู่ด้วยหรือเปล่า ที่มีโยมผู้หญิงโทรศัพท์มา มีโยมเขียนจดหมายมานะมันไม่ใช่กิจของ ไม่ใช่กิจของสงฆ์
ห้ามพูดกับใคร
คือพยายามปิดวาจาให้มากที่สุดแล้วอย่าบวชนาน
อย่าบวชนาน
อย่าบวชนาน บวชนานถ้าปฏิบัติได้แม่ชีอนุโมทนาแต่พอบวชนานแล้วปฏิบัติไม่ได้มันขาดทุน
งั้นก็ประมาณ15 วันหลังจากก่อนเข้าพรรษานี่ต้องสึกออกมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าในพรรษาก็ต้องอยู่ตลอด3 เดือน แต่ว่าถ้าบวชแล้วเนี่ยมันจะมีตัวสงสัยเยอะแยะ เยอะมากนั่งพอนั่งไปเนี่ย ไม่มีอะไรทำได้เท่ามนุษย์ ไอ้ชีนั่งเนี่ย แม่ชีปฏิบัติพอมันว่างแล้วแม่ชีรู้คนนี้มีกรรม เรื่องการใช้เงิน คนนี้มีบุญ นี่มีบุญ คู่นี้มีบุญ นี่พอจิตมันว่าง จิตมันว่างมันบอกได้รายละเอียดวันนี้มีกรรมเรื่องความรัก เนี่ยสวยมาก แต่ว่าไม่ค่อยมีคนรัก อย่าเพิ่งถาม <laughs> จะพูดให้ฟังว่าพอมันว่างแล้วมันรู้ โชะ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 รู้อย่างนี้พอรู้อย่างนี้แล้วบอกเขาเราได้ประโยชน์อะไรบอกแล้วให้เขาแก้ไขชีวิตเขา แต่พอเราปฏิบัติแล้วพอเราไปเห็นอะไรแล้วเราไปพูด วินัยกั้นอยู่นะพระห้ามพูด
ครับ แล้ว
เห็นอะไรก็ห้ามพูด
ที่ผมปฏิบัติอยู่ปัจจุบันนี้นี่ถูกต้องแล้วหรือเปล่าครับ
ยังไม่ถูกเท่าไหร่เพราะว่าฟุ้ง
ยังไม่ถูก
การนั่งสมาธิเขาให้ดูกายในกายไม่ได้ให้ดูกายคนอื่น แล้วเวลาเรานั่งเนี่ยมันเหมือนจิตมันอุปทานน่ะ นั่งแล้วมันมีแต่เรื่องเซ็กอะของหนูอะ
ผมใช่ครับผมต้องแก้ยังไงผมว่าผมมีกรรมเรื่องนี้มากอะครับ
แก้ผ้านั่งเลย
จริงเหรอครับ เรื่องนี้ห้ามไม่ได้เลยครับ
พลาดไม่ได้เลยพอหลับตาปุ๊บมันมีแต่เซ็กอะ
อยากให้แม่ชีช่วยเมตตาเปิดกรรมให้หน่อยครับว่าผมไปทำอะไรมาทำไมถึง ไม่ได้เลยครับ
แม่ชีพูดได้เหรอ
ยินดีครับ
อนุญาตให้พูด
อนุญาตครับผม
ดูหนังโป๊ตอนอายุเท่าไหร่
ตั้งแต่เด็กเลยครับ
แล้วมันจะไม่หมกมุ่นได้ยังไง มันจะไม่หมกมุ่นได้ยังไงพอจะเป็นกุศลปุ๊บไอ้ภาพกรรมที่เราเคยดูไว้
ครับ
แล้วก็ คือพ่อแม่เนี่ยแม่โยมมาเก่งนะ
ครับ
แม่เป็นผู้หญิงเหล็กอะพอพ่อจากไปแม่ก็นำจริงป่ะ
จริงครับ
แม่ก็นำมาเราไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเขาสักเท่าไหร่ สร้างปัญหาให้เขาด้วยตอนนี้จะถามว่าเขาทอดทิ้งเราไหมเขามีหน้าที่ที่เขาต้องดูแลตัวเขา
ครับ
แต่เราอะชีวิตวัยรุ่นเราไปอยู่กับเรื่องโป๊หมดเลย ที่แม่ชีเรียก เนี่ยแม่ชีกลัวว่าไปนั่งแล้วจะไปเซ็กตอน
ใช่ผมก็กลัวว่าจะบวชแล้วเสื่อมอะครับ
<laughs> กังวลใช่ไหมคะ
กังวลครับ
วันนี้โดนจี้เกาถูกที่คันเลย เวลานั่งอ่ะให้ดูเรามันจะเซ็กก็เราเกิดจากกาม เราเกิดจากกามเกิดจากตัณหาของพ่อแม่ถึงเป็นกายเรา
ครับผม
ทนมีอารมณ์ตรงนั้นนะ ทนมีอารมณ์ตรงนั้นก็อธิษฐานเลยเราเกิดจากตัณหาขอให้ตัณหานี้ดับ คือถ้ายังไม่มี หนูจะมี power มากกว่าแม่ชี227เท่า พอนุ่งผ้าเหลืองแล้ว
พอมีคนเคยบอกกับผมมาเหมือนกันว่าก็เคยทำมาดีให้ทำต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แต่ว่าการพูดคุยกันสนทนากันเนี่ยมันไม่ถูกที่ไง
ครับผม
ถ้าบวชแล้วเราไปนั่งคุยกันเนี่ยมันไม่ถูกที่ ไม่ให้คุยกับใครแม่ชีจะพูดให้ฟัง คนที่ให้ชีวิตเรามีความสำคัญมาก
ครับผม
เราจะบวชกับใครเราต้องดูว่าด้วยว่าอุปัชฌาย์คนนั้นเป็นอย่างไร
ครับผม
อุปัชฌาย์ที่วัดพิชัยญาติอะรองสมเด็จนะบารมีขนาดไหน
แต่ผมไม่มีความสามารถแม่ชีช่วยพูดให้หน่อยได้ไหมครับจะได้บวชทัน
ไม่ได้
เพราะผมเข้าคิวบวชไม่ทันแล้วอะครับ
<laughs> ลังเลนี่ลังเลอยู่
ก็มา
ไปขอไปอ้อนวอน
อ๋อครับ
ไปอ้อนวอน
ให้บวชให้ทัน
บวชแล้วต้องปฏิบัตินะไม่ใช่บวชแล้วไม่ปฏิบัติ
ใช่ฮะ ครับผม
บวชแล้วมันยากอ่ะ โยมไม่มีใครอะนะคะที่นั่งแล้วไม่โป๊อะนั่งแล้วหลับตานะ เรื่องลามกมันเข้ามาเต็มไปหมดเลยอย่างที่หนึ่งเลือดในกายเรากินอะไรไว้ เลือดเรากินอะไรไว้เราไม่เคยแผ่เมตตาให้เลือดเลย เราไม่เคยแผ่เมตตาให้การเกิดเลยแล้วก็ พอนั่งปุ๊บโอ้โหเพศหญิงเพศชายมาเต็มหน้าเลย เกิดจากอะไรโยมโยมเกิดจากเพศหญิงเพศชายนี่แหละมันก็มาแต่เราไม่มีปัญญายกขึ้นมาเป็นวิปัสสนา
ครับ
มันก็เหมือนกับว่าเรานั่งแล้วเราทุกข์ การเกิดของเราทำให้แม่ทุกข์ทำให้พ่อทุกข์ทำให้เกิดความเจ็บปวดกับแม่
ครับ
ขอให้การเจริญกรรมฐานครั้งนี้ส่งผลเป็นอโหสิกรรม
ทำไมผมถึงเกลียดแม่ครับ เกลียดมาก ไม่รู้ ผมก็เลยลองอ่านหนังสือดูเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าตอนจะเกิดเนี่ยแม่ตั้งใจที่จะฆ่าผมผมก็เลยจิตฝังแค้น
เปล่า เปล่า
แล้วครับ
เขาปวดอะเขาเจ็บ แล้วแกคลอดยากขนาดนี้เมื่อไหร่มึงจะออกสักที
อืม แต่ว่าตอนแรกเขาก็จะฆ่าผมจริงๆนะครับ
เปล่า
อืม
จะทำความเข้าใจใหม่
ครับทำไมถึงเกลียดเขาได้มากขนาดนี้ไม่เข้าใจ
อยากหายเกลียดไหม
อยากครับ ผมกราบเท้าขอขมาทำทุกอย่างเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นใครแล้วผมเป็นใคร ก็อโหสิกรรมให้เขาแล้วเขาก็อโหสิกรรมให้ผมนะครับ เพราะรู้แล้วว่าผมทำอะไรกับเขาไว้เยอะแค่ไหน
อืม
แล้วก็
ใครโอ้โหดังขนาดนี้
ไม่ใช่ครับ
สงสัยเขามีลูกเหมือนกับโยมมั้ง เอาบอกเขาสิ บอกเขาสิ โยมบอกเขาสิ
คือ